ไปนะไปนะ ไปเลยแม่ ไปเลย ไปนะ
ไปนะคะ
อ่ะ
อ่าอิงฟ้าทุกวันนี้ยังไม่ได้หยุดเลยนะลูกเนาะ
ยังค่ะยัง
ฟาดเงินไปเท่าไหร่แล้วคะ
ตอนนี้โดยรวมก็ยังยังไม่ยังไม่ทราบค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็แบบ
พี่วันสองร้อยยี่สิบ
ยี่สิบไปแล้ว
ก็จะก็น่าจะประมาณนั้น
ภูมิใจในตัวเองไหมที่แบบเดินมาถึงตรงนี้ได้
ที่สุดค่ะ ที่สุดแล้วเพราะว่ามันก็อย่างที่หนูบอกมันเกินคาดมากๆ แต่ว่าเมื่อมีโอกาสอะไรเข้ามาหนูก็ทำเต็มที่ทุกอย่าง ก็ก็ขอบคุณที่แบบผู้ใหญ่เขาก็ให้ความเอ็นดูเราด้วย
เหนื่อยไหมล่ะที่งานชุกงานจุกขนาดเนี้ย
บอกว่าไม่เหนื่อยก็คงไม่ใช่นะหนูว่ามันก็เหนื่อยแต่ว่ามันเป็นความเหนื่อยที่หนูมีความสุข
เออเออ
เพราะว่ามันเป็นงานที่หนูรัก
อืม
แล้วก็เราอยากทำเราเคยอย่างที่เคยบอกไว้ว่ามันเป็นสิ่งที่หนูฝันไว้ตั้งแต่เด็กว่า เราเคยมองภาพดาราว่าเฮ้ยวันหนึ่งอะเราอยากมีงานหลาย ๆ อีเวนต์เหมือนที่ดาราเขาเป็นจังเลยอะไรเงี้ยแล้ววันนี้เราเข้าใจแล้ว
อืม เออ สัมผัสชีวิตแล้วเนาะ
วันหนึ่งเราวิ่งได้กี่อีเวนต์แล้วครับตอนเนี้ยวิ่งได้กี่งาน
<laughs>
เอ่อถ้า basic ก็ประมาณ สามถึงสี่ ค่ะ
อ
อืมยังรับได้อีกไหมคะ
ืม
ได้ก็ได้มาได้เรื่อย
โอ้โห
ๆ เลยค่ะ มาได้เรื่อย ๆ เลย
สำหรับปรากฏการณ์เมื่อวานส่วนตัวอิงฟ้า
ห้างแตก
อยากอะไรเออห้างแตกอยากบอกอะไรกับแฟนคลับบ้าง
สร้างปรากฏการณ์ใหม่เลย
เออ
รู้สึกยังไง
อืม อืมอยากบอกว่ารักมากกว่าค่ะ แล้วก็ทุกคนก็คือเราเราเราผ่านอะไรกันมาเยอะมาก แฟนคลับ หรือว่าด้อมอิงฟ้าเราเจอดราม่ากันก็เยอะที่ผ่านมาแล้วแต่ว่าเราก็ยังคงเหมือนแบบเรายังกอดกันแน่นมาก
เหนียวแน่น
ใช่มาถึงวันนี้เขาเห็นความสำเร็จของเราเขาก็ยินดีกับเรา แล้วก็อะไรที่เขาสามารถมาให้กำลังใจหรือมา support ได้เขาก็แบบทำกันเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอิงฟ้าจ๋าแล้วล่าสุดเพิ่งขึ้น story เห็นมีการพูดถึง
อ๋อ
พอจะบอกได้ไหมว่าเราเออเรื่องอะไรพูดถึงใคร
เออ
เออบอกหน่อย
เอ่อมันแค่เป็นความรู้สึกโดยรวมที่เราสะสมมาตั้งแต่ก่อนเราเข้ากองจนถึงแบบวันที่เราประสบความสำเร็จอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เราก็จะโดนหลาย
อืม
ๆ คนบอกว่าเฮ้ยแบบณตอนเนี้ยเหมือนเราประสบความสำเร็จแล้วอ่ะแบบ
ดูถูก
ดูแบบหยิ่งๆนะดูไม่ค่อย
เหรอ
อืมอืมอืม
ตอบอะไรเงี้ยใช
ใครว่าอิง่ฟ้าหยิงไม่จริง
เออรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้างอะคะกับ
แต่
เออ
คือหนูอ่ะไม่ได้จะหยิ่งใส่เขาหรอกแต่เราแค่ด้วยความที่เราทำงานหนักอะไรที่เราตัดได้เราจะตัดโดยเฉพาะคนที่เขา ไม่ได้จริงใจกับเราตั้งแต่แรก
อืม
คือเราก็จะรู้ทุก จะรู้และเห็นทุกอย่าง แต่ว่าเราแค่ไม่ได้พูดแค่นั้นเองด้วยด้วยความเป็นตัวหนูอะ
เออ คนที่เขาเข้ามาพูดนี่เยอะไหม
ไม่เยอะแค่ประมาณคนสองคนแค่เป็นกลุ่มคนที่ที่เรา จะบอกว่ายังไงดี เราเราเราเคยแบบคุยกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็มาทราบลับหลังว่าอ๋อเขาไม่ได้จริงใจกับเรานะอะไรเงี้ยอ่าเราก็เลยเหมือนแบบ
อืม อื ม
เราก็เราก็ไม่รู้ว่าเราจะคุยทำไมให้มันเสียเวลาเสียใจ
แต่หลายคนมองว่าเราตีความแบบหลายคนตีความว่าเราโพสต์ถึงค่ายเพลงเก่าของเราอะไรอย่างเงี้ย จาก story ที่เราโพสต์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่ได้เกี่ยว
อืม
แต่แต่หลังจากเนี้ยมีคนติติเราแล้วเราจะปรับตัวไหมคนสองคนก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับการ
ไม่ได้เกี่ยว
ที่ประเด็นเมื่อกี้อะ
ติเราเรื่องอะไรอะ
เรื่องแบบ เมื่อกี้ที่พูดไปอะ
ที่บอกว่าหญิงเหรอ
ที่บอกว่าหยิ่ง
อ๋อ
อ๋อ
จริงๆเขาไม่ได้พูดคำว่าหยิ่งหรอกแต่หนูแค่ตีตีความให้เข้าใจว่าอาจจะเป็น
เออเออ อืม
feel นั้นจะได้แบบเข้าใจกันง่ายเขาไม่ได้ไม่ได้พูดคำว่าหยิ่งแต่แค่ว่าเราไม่ตอบเขาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วเราได้ไปเคลียร์เขาไหม
อืม ก็ <laughs> อย่างที่บอกว่าเรารู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วแฟนคลับว่ายังไงบ้างที่เรา
เฮ้ยไม่รู้จริงๆเรื่องนี้ไม่มีใครรู้เลยว่าหนูโพสต์ถึงใครแต่ว่าแฟนคลับทุกคนก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นพี่ฟ้าจริงๆมันอย่าไม่ได้เป็นดราม่าหรอกค่ะเราแค่เราแค่ออกมาแสดงความคิดเห็นของเราที่มันสะสมมานานแล้ว
อืม
ซึ่งในวันที่เราเราโดนดราม่าหนักๆเลยอะช่วงนั้นคือไม่แทบจะไม่มีใครที่ที่ที่เข้ามาหาเราเลยด้วยซ้ำ
อืม เหรอ
นะคะแต่ว่าวันเนี้ยมันกลับกลายเป็นว่าเข้ามากันเยอะมาก
อืม
ใช่เราเลยรู้สึกว่าโอเคบางคนที่เราเรารู้อยู่แล้วอะเรารู้แล้วก็ สัมผัสมาได้ตลอดอย่างเงี้ยว่าเขาจริงใจหรือไม่จริงใจก็เลยเราก็เลือกที่จะแบบเอ้ยขอเฟดตัวออกหน่อยนะอะไรเงี้ยเพราะเราก็ทำงานเราเหนื่อยอยู่แล้วเราขี้เกียจมานั่ง
อืม อืม มานั่ง
ใส่ใจ
ก็แปลว่าคนที่เขาจะมาหาผลประโยชน์กับเราก็มีใช่ไหมครับในช่วงนี้เราถึงเฟดตัวออกจากเขา
คือที่ ก็
มันก็มีถ้าพูดตรงๆว่ามันก็มีมันเคยมีคนที่เคยว่าเราก็มีอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็คือเป็นอีกคนนึง
เออเออ เออ
ใช
ก็ได้เรียนรู้ชีวิตคนไป
่ อ่าก็ก็ก็ได้เรียนรู้รู้จักคนมากขึ้น
อืม
แค่นั้นเอง
มาถึงเรื่องราวดีๆบ้างอิงฟ้าล่าสุดเห็นว่ามีการโพสต์หาช่างทำสวนให้แม่
อ๋อใช่ค่ะ
บ้านหลังใหม่ อะไรยังไงคะ
ก็ตอนนี้บ้านเสร็จแล้วค่ะก็เหลือแค่อย่าเอ่อเฟอร์นิเจอร์แล้วก็สวนหน้าบ้านอะไรเงี้ยอ่ะสวนนี่คือเป็นเป็นสิ่งที่หนูแบบอยากมีตั้งแต่เด็กเพราะเป็นคนชอบต้นไม้ชอบสีเขียวอย่างเงี้ยเขียวไหนตำนานเขียวไหนใช่เป็นคนชอบสีเขียวก็เลยแบบอยากทำสวนแต่ว่าก็อยากทำให้มันดีๆไปเลยเพราะพื้นที่บ้านบ้านไม่ได้หลังใหญ่แต่หลังใหญ่แต่ว่ามันมีพื้นที่เยอะเราก็เลยอยากทำเป็นสวนอะไรเงี้ย
อืม เออเคี้ยวได้ เออ เออ แต่สวน สวนนี่กี่กี่ไร่กี่อะไรไงลูก
พื้นที่ร้อยตารางวาตรงนั้นร้อยตารางวา
โอเค
ได้ข่าวมาว่าคุณแม่พอรู้ว่าเราแบบว่าเตรียมบ้านไว้คุณแม่คุณแม่น้ำตาร่วงเลย
เล็ก
ใช่ แกก็แกก็ดีใจเนาะ ด้วยความที่ อย่างหนูครอบครัวหนูไม่เคยมีบ้านเป็นของตัวเองกันมาก่อน แล้วก็อยู่กับการเช่ามาตลอด พอเราทำเหมือนแบบพ่อชอบทำสวนเงี้ย พอทำสวยปั๊บเขาก็ให้ย้ายออกอะไรเงี้ย
อืม
ทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าเนี่ยมันเป็นบ้านของเราแล้ว เราอยากจะทำอะไรเราก็ทำแม่ก็ดีใจ
หมดงบไปเท่าไหร่ครับที่สร้างบ้าน
ๆบ้านหลังนี้
บ้านหลังนี้
เอ่อคร่าวๆก็ประมาณหนึ่งถึงสองหนึ่งถึงสองล้าน
อืม
จริงๆตั้งแต่ประกวดเสร็จนี้เจอแม่ยัง
ยังเลย
จริงเหรอ
อ่าวันนี้มี
ยังยัง
วันนี้แม่ก็อยู่ข้างหลังนี่ไง
วันนี้มีเซอร์ไพรส์ด้วย
อ้า
เออเซอร์ไพรส์เลย โอ้ยคุณแม่โอ้ย
เป็นการเจอครั้งแรก
เจอครั้งแรกใช่ไหม
เจอกันแล้วนะคะ
เป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ
คุณแม่
โอ้ยคุณแม่ร้องไห้
โอ้ย
คุณแม่
แม่ดีใจไหมที่ได้เจอลูกสาว ไม่เจอกันนานเลย
คุณแม่มาเซอร์ไพรส์เลยใช่ไหมอิงฟ้า
อยากบอกบอกอะไรกับอิงฟ้าหน่อยแม่
เออคุณแม่พูดอะไรกับน้องหน่อยคะ
แม่อยากจะบอกอะไรกับน้องหน่อยไหมวันนี้
สู้
แม่หันหน้ามา
แม่แม่หันหน้าหน่อยแม่หันหน้าหน่อยค่ะ
สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจ
ใช่ใครก่อน
แม่สวยมากวันนี้ แม่รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้ที่น้องได้ทำอีกหนึ่งความฝันของครอบครัวให้เป็นจริงแล้วกับการมีบ้านให้คุณแม่ค่ะ
ดีใจค่ะดีใจแอบดูแบบร้องไห้ทุกวัน
จ้ะ
ดีใจ
คือด้วยความที่เราไม่ได้อยากให้เขามาเพราะเขาไม่ได้ฉีดวัคซีน
อืม
ใช่เราก็จะกลัวเรื่องของโควิดอะไรเงี้ยเพราะว่าเอ่อเขาจะกังวลมากเรื่องการฉีดวัคซีนเพราะเขามีโรคประจำตัวเยอะมากใช่ค่ะก็เลยจะกลัวแบบคนคนกระทบเยอะ
ทำไม
โอ้ยคุณแม่
นี่คือแต่งหน้าทำผมมายิ่งยิ่งพร้อมขึ้นเวทียิ่งกว่า
แต่ไม่ให้จำได้
อิงฟ้ารู้สึกยังไงครับวันนี้
วันนี้เซอร์ไพรส์เลย
เป็นกำลังใจนะ
ร้องไห้ทุกวันนอนคิดถึง เขาไม่มีเวลาไปก็เลยแอบมาเซอร์ไพรส์ที่นี่
แม่รู้ไหมว่าอิงฟ้าก่อนหน้านี้แบบน้องเจออะไรต่างๆมากมาย
เยอะมาก
แม่ให้กำลังใจน้องยังไงบ้าง
ก็เวลาดูเขาก็ ก็เหมือนให้กำลังใจเขาแล้วเนาะนอนร้องไห้แบบสู้ๆนะลูกเดี๋ยวมันก็ผ่านไป อะไรที่เราเคยหนักอันนี้เราก็ผ่านมาแล้ว เดี๋ยวมันต้องผ่านไปได้
แล้วอิงฟ้าเราอยากพูดอะไรกับแม่บ้าง
จริงๆเราก็รู้รู้อยู่แล้วค่ะว่าเรารักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็อยากจะดูแลเขาให้ดีที่สุดก็เหลือแค่คนเดียวแล้ว
อืม
ในครอบครัว
ให้เวลาแม่กับลูก
อ่าให้เวลาคุณแม่กับลูกกันโอเคขอบคุณค่ะ
เนาะ ขอบคุณนะ แม่แม่ยืนแม่อยู่กับน้องก่อนสวย
ไปยืนเจอหน่อยคุณแม่ยืนยืนกับน้องหน่อยค่ะ
ซื้อผมซื้อวิกผมใหม่
ๆ
อ่ะน้องพี่สาวเข้ามาได้ไหม
เหรอ
เอาคุณพี่ได้ไหม คุณพี่คุณพี่ พี่สาวพี่สาว พี่สาวมาได้ไหมนะ อ่า ประกบเลยประกบเลย
ทั้งสามคนกล้องนี้นะคะ
วันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์แล้วก็ประทับใจมาก
อ่ามากล้องนี้นะคะสามคนกล้องนี้นะหนึ่งสองสี่นะลูกหนึ่งสอง
เดี๋ยวผ่านทางนี้ให้ด้วยนะคะ คุณแม่แล้วก็พี่สาวด้วยนะคะ
กล้องกลางด้วยนะอิงฟ้า
คุณแม่สวยมาก
กล้องกลางด้วย อ่ะทั้งสามคนมอง
คุณแม่น้องอิงฟ้าแล้วก็พี่สาวน้องอิงฟ้านะคะทุกคน
ไปเดี๋ยวเธอค่อยเอาฉันเพราะเขาเบียดเข้ามา
แม่เป็นดารา
ค่ะไปทีนะคะขอบคุณมาก
แม่สวยมากน่ารักมาก
อิงฟ้าต้องกินข้าวบ้างแล้วนะผอมลงแล้วนะ น้องอิงจ๋าขอกล้องพี่นะมือถือนิดนึงจ้าแป๊บนึงนะลูกนะ
ทุกคนไปแล้วนะวันนี้พี่ฟ้าสวยมากเลย
มาเช่มาเช่